อ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกกันนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
กับเอฟเวอร์ตันนะครับล่าสุดมีข่าวดีนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านน่าจะทราบกันไปแล้วก่อนหน้านี้โดนหัก10แต้มนะตอนนี้อุทธรณ์แล้วก็อุทธรณ์ชนะนะครับจนลด เขาลดโทษให้นะครับเหลือเพียงแค่หักเพียงแค่6แต้มเท่านั้นนะครับ
อืม
รูปนี่มันเหมือนแบบใช่เลย 4 คะแนนของฉันมันกลับมา
เป็นไงเออเออเออ เออเออ
ไอ้
แล้ว
เออดีใจดีใจ
4 แต้มเนี่ยต้องบอกว่ามีความหมายนะ
อืม
นะ4แต้มที่ได้คืนกลับมาเนี่ยนะฮะก็เหลือเพียงแค่โดนหักเพียงแค่6แต้มสโมสรเอเวอร์ตันได้รับข่าวดีนะครับเมื่อพรีเมียร์ลีกยืนยันลดบทลงโทษจากเดิมที่ตัด10แต้มเหลือเพียงแค่ตัด6แต้มเท่านั้นนะครับหลังจากที่ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์ต่อกรณีที่เกิดขึ้นส่งผลให้ทีมทอฟฟี่เมนของกุนซือชอนไดส์ขยับขึ้น2อันดับนะครับขึ้นมารั้งอันดับ15ของตารางมี25คะแนนจาก26เกมที่ลงเตะไปนำห่างลูตัน ที่อยู่ในโซนตกชั้น5แต้มด้วยกันนะครับเดิมทีเอเวอร์ตันถูกหักอ่วมถึง10แต้มเป็นบทลงโทษตัดแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากทำผิดกฎการใช้เงินในพรีเมียร์ลีกซึ่งอนุญาตให้สโมสรลีกสูงสุดขาดทุนได้ราว105ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,777.5 ล้านบาท
อืม
ตลอดระยะเวลารวม3ปีแต่ในเคสของเอเวอร์ตันนั้นคณะกรรมการอิสระพบว่าพวกเขาขาดทุนถึง 124.5 ล้านปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,664.75 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับนับจากฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เป็นต้นมานะครับ4แต้มดังกล่าวที่ได้คืนกลับมาเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ย
อืม
หลุดพ้นจากโซนอันตรายนะ
อืมอืม
แต่ก็ยังคงต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นต่อไปนะครับ
ซึ่ง 25 คะแนนของเอเวอร์ตันเนี่ยนะคะจริงๆเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดนะแต่ว่าประตูได้เสียของเอเวอร์ตันเนี่ยดีกว่า
อืม
ก็เลยทำให้เอเวอร์ตันได้อยู่ในอันดับที่ 15 เบรนท์ฟอร์ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ร่วงลงมาเป็นอันดับ 16-17 ไป
นะ
เอเวอร์ตันเนี่ยบอกเลยว่าผมเป็นห่วงนะคือเขามีลักษณะอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นในช่วงหลังก็คือ เหมือนเขาต้องรอให้ไฟลนก้นน่ะ
เขาเป็นมา
อืม
เขาถึงจะเด้งขึ้นมา
สองฤดูกาลแล้วนะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยคือพออย่างฤดูกาลนี้จำได้ไหมหลังจากที่โดนตัด10แต้ม
โอ้โหมาเต็มอ่ะ
ครับ
เอเวอร์ตันแบบเล่นแบบ
ชนะ 3คะแนนรวด
คือแบบชนะชนะชนะแล้วก็
โอ้ เกินร้อยอ่ะวิ่งอ่ะ
ใช่แล้วก็ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เรียกว่าเออสบายใจแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วพอเริ่มสบายใจเหมือนไม่รู้ยังไงเหมือนสมาธิมันขาดหายก็ค่อยๆร่วงค่อยๆหล่นลงมาอีกจนแบบเนี่ยจริงๆแล้วก่อนจะมีข่าวเนี่ยเอเวอร์ตันปริ่มๆเหมือนกันนะ
ครับ
แบบอีกนัด น่าจะห่างจากโซนตกชั้นไม่เผลอๆไม่ถึงชนะนัดหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็
ห่างจากโซนตกชั้นคะแนนเดียวเพราะเขามี 21คะแนนก่อนที่จะถูกได้คืนคะแนนนะคะเขามี 20แล้วไม่ใช่พี่กุ๋ยเขามี21คะแนนอยู่อันดับ 17 ณตอนนั้นนะ
สอง ใช่ไหมคะแนนเดียว ใช่ไหมเนี่ย พอได้คืนปุ๊บก็ อืม เออเออเออ
อยู่เหนือลูตัน ที่อยู่อันดับ18 1คะแนนแล้วลูตันแข่งน้อยกว่าด้วย
อืม ใช่ไหม
อืม
คือเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วตอนเนี้ยได้ข่าวดีใช่ไหมเด้งกลับขึ้นไปละเนี่ยเดี๋ยวก็ต้อง
มันจะเกิดอาการชะล่าใจหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
เออมันลักษณะเหมือนชะล่าใจเอเวอร์ตันเหมือนนิสัยเสียจริงๆนะแบบช่วงหลังๆอันนี้เราก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ผม ผมไม่ได้ว่ามีอคติอะไรกับเอเวอร์ตันอยู่แล้ว เราเชียร์เอเวอร์ตันด้วย
ครับ
นะแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยได้ใช้สนามใหม่แบบในฤดูกาลใหม่แบบไม่ต้องตกชั้น แต่ว่าข่าวเหมือนกับว่าจะขยับเลื่อนการเปิดใช้สนามใหม่ไปนะแต่ว่า
สร้างไม่เสร็จไม่ทันเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะเริ่มฤดูกาลไหน แต่ตอนแรกเนี่ยตามแผนคือฤดูกาลหน้า
แต่ยังไงก็ต้องทันสำหรับศึกฟุตบอลยูโรรอบหน้าไหมใช่ไหมมันได้รับเลือกให้เป็นสนามจัดแข่ง
ก็ยูโร 2028อ่ะ
ยูโร
นู่น2028มันก็นานอยู่นะพี่ชี่ 4
อีกแค่
โอ้ย4
ปี
อีก 4 ปีอ่ะ
ปีแน่
4ปีถ้าไม่เสร็จพี่ว่าทุบทิ้งทุบทิ้งเหอะแล้วก็
อ๋อเพราะว่ายูโรนี้ก่อน
<laughs> กลับมาใช้กุศลบา
โอ้ยไม่งั้นป่านั้นน่ะ
ฮะ ยูโรนี้มันเยอรมันไงใช่ไหม
แมนสนามแมนยูใหม่อาจจะเสร็จแล้ว
อืม
อ๋
ก็ได้
คือเหมือนไม่อยู่ในแผนนะสนามแมนยูอะโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาก็ไม่เอาเลย
อ เออใช่ไหมใช่ไหมเออ
ไม่เผื่อเราทำใหม่ไง
อืม ทำไมมันจะทันวะล่ะเขาวางแผนไปแล้วว่าใช้เมืองอะไรบ้างตอนเนี้ย
เออ ไม่ไอตอนเสนอไปมัน ใช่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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันหนูก็พูดไปงั้นแหละ
อืม
ไม่เป็นไรก็รองวดหน้า
เผื่อเสียบเผื่อเสียบ
อ่ะโอเคก็เอเวอร์ตันยินดีด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้ ความรู้สึกก็ผ่อนคลายขึ้นสำหรับแฟนบอลนะทีม
ใช่ อืม
เอเวอร์ตันนี่ตั้งแต่มาเป็นพรีเมียร์ลีกนี่ยังไม่เคยตกชั้นนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหเอเวอร์ตันพิชชี่แอบไปดูผลงาน กี่นัดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนัดหลังสุด
ที่ไม่ชนะเหรอ ไม่ชนะเลยเหรอ
ไม่ชนะใคร
ไม่
อืม
หกนัดหลังสุดเนี่ยนะคะชนะ
นี่ไง
หกนัดหลังสุดเนี่ย แพ้ไปสอง แล้วก็เสมอสี่
เสมอสี่
แล้วถ้าไปดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เนี่ยดูช่วงที่ชนะรวดๆเดี๋ยวพี่ชี่ช่วงนั้นอะที่
12 13 13นัดหลังสุดชนะเกมเดียว
นั่นแหละ
แล้วไอ้ชนะเกมเดียวเนี่ยเป็นเกม
อืม
FA คัพด้วยที่ชนะ
อืม
ในพรีเมียร์ลีกคือมีแต่เสมอกับแพ้
อืม
อืม
นะ เอเวอร์ตันนี่ถ้าจะไม่ผิดไม่ใช่แค่ว่า ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกไม่ตกชั้นนะน่าจะเป็นทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดนานนานที่สุดเป็นอันดับ2อะรองจากอาร์เซนอล
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในลีกสูงสุดไม่ตกเลยตั้งแต่ ยุค
ไหนต่อไหน
20นู่นน่ะประมาณเนี้ย20 30เอเวอร์ตันน่าจะเป็นยุค50นะถ้าจำไม่ผิดคือไม่แล้วไม่ตกเลย
พี่อ้นอ่ะเขาชอบใช้คำกับเอเวอร์ตันว่าไดโนเสาร์ตัวที่6เหมือนแบบ
อืม
ก็มา
เฉพาะทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดนานๆมันก็จะมี
ประมาณใช่ไม่ตก แมนยู
อาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละประมาณนั้น
แล้วก็เอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในนั้น
เอ เวอร์ตันเนี่ยเป็นอันดับ2นะเรามีอาร์เซนอลเนี่ยที่อยู่นานที่สุดที่ไม่ตก
ครับ
นะ
ค่ะ
อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา